อรอุมาโชว์ฟอร์มโหด คว้ารางวัลเพียบ ในรายการวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ หลังปิดฉากวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม อรอุมา งัดฟอร์มดุ พานครราชสีมา ปาดหน้าคว้าแชมป์ พร้อมคว้ารางวัลส่วนตัวแบบจุกๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากจบศึกวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งแชมป์เก่าอย่างไดมอนด์ฟู้ด นำโดยนุศราต้อมคำ แก้วกัลยากมุลทลา และสศิภาพรจันทวิสูตร พลิกพาย แคทเดวิล นครราชสีมา หุ้ยหว่างคิวมินซี วีซี ที่นำโดยอรอุมาสิทธิรักษ์ จรัสพรบรรดาศักดิ์ และเอ๋สิริมามานะกิจ สองต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบเอ็ดต่อสิบห้า ผลการแข่งขันดังกล่าว ทำให้นครราชสีมา หุ้ยหว่างคิวมินซี วีซี คว้าแชมป์วอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม เป็นสมัยที่ ห้า ไปครองได้สำเร็จ ด้านผลการแข่งขันประเภททีมชาย อย่างนครราชสีมา เอาชนะพิษณุโลก สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ แปด หลังจากที่เคยทำได้ในปี สองพันแปด สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด และนี่คือผู้เล่นยอดเยี่ยมในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท เอ็ม วี พี รับ สองหมื่น บาท ประเภททีมชาย ตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมหนึ่ง ธนัทบำรุงภักดี ทีมนครราชสีมา หัวเสายอดเยี่ยมสอง กิติทัศน์นุวัฒดี พิษณุโลก วีซี บีหลังยอดเยี่ยม ห่างกันทามิลา นครราชสีมา บอลเร็วยอดเยี่ยมหนึ่ง อาชิตเบคคุดโคลอฟ นครราชสีมา บอลเร็วยอดเยี่ยมสอง ประเสริฐปิ่นแก้ว พิษณุโลก วีซี เซตเตอร์ยอดเยี่ยม สรัญจิตเจริญสุข นครราชสีมา ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ธนพัฒน์เจริญสุข นครราชสีมา เสิร์ฟยอดเยี่ยม อาชิตเบคคุดโคลอฟ นครราชสีมา ผู้ทำคะแนนสูงสุด กิติทัศน์นุวัฒดี พิษณุโลก วีซี นักกีฬายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี อังกันทามิลา นครราชสีมา ประเภททีมหญิง หัวเสายอดเยี่ยมหนึ่ง สศิภาพรจันทวิสูตร ไดมอนด์ฟู้ด หัวเสายอดเยี่ยมสอง อรอุมาสิทธิรักษ์ นครราชสีมา บีหลังยอดเยี่ยม วิภาวีสีทอง ไดมอนด์ฟู้ด บอลเร็วยอดเยี่ยมหนึ่ง ทิชากรบุญเลิศ ไดมอนด์ฟู้ด บอลเร็วยอดเยี่ยมสอง ชิตพรกำลังมาก นครราชสีมา เซตเตอร์ยอดเยี่ยม สิริมามานะกิจ นครราชสีมา ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ที่คำพรช้างเขียว ขอนแก่นสตาร์วีซี เสิร์ฟยอดเยี่ยม วิรัญยุพาอินจันทร์ ไดมอนด์ฟู้ด ผู้ทำคะแนนสูงสุด สศิภาพรจันทวิสูตร ไดมอนด์ฟู้ด และนักกีฬายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี ตกเป็นของอรอุมาสิทธิรักษ์ นครราชสีมา